โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานเท่ๆ cool ๆแบบไม่เหมือนใคร ไปอีกหนึ่งลำ วันนี้ขอฉีกแนวออกมา จัดระบบจัดระเบียบ Touring ให้กับ Big Scooter อีกหนึ่งคลาส จริงๆแล้วห้ามเรียกเขาว่ามอเตอร์ไซค์ห้ามเรียกเขาว่า Big Scooter ให้เรียกเขาว่า Vespa นี่ครับสาวก Vespa เขารู้กัน เขาคือ Vespa นะครับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ ไม่ใช่สกูตเตอร์แต่เขาคือ Vespa นี่ GTS นี่ครับ Vespa GTS จะไม่ว่าจะปีไหนนะครับแล้วก็เรียกว่า gen ไหนแต่ถ้าเป็น New Vespa ยังไงก็ดูล้ำอยู่ดีนะครับแล้วก็ดู มันล้ำไปด้วยแล้วก็คลาสสิกไปด้วยในตัวของเขา นี่เลย หล่อมาก เต็มเต็มลำ แน่นอนครับว่า มีคำร้องมาว่าต้องการที่จะแปลงโฉมเจ้า Vespa GTS คันนี้ให้เป็น Touring มาแล้ว step แรก นี่เลยดูเต็มเต็มลำก่อน อ้าวสำหรับคันนี้เราจับยัดอะไรใส่กันเข้าไปบ้างไล่เรียงกันอย่างเร็วหน่อยนะครับอย่างแรกก่อนนะครับให้เห็นชัดๆก่อนเลยว่าแน่นอนคำว่า Touring นะครับสิ่งที่ต้องมากับรถมอเตอร์ไซค์ Touring ก็คือเรื่องของชิวหน้าหรือบังลมนั่นเองนะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นงานจากฟาโก้อิตาลีนะครับเป็นตัวตรงรุ่นของ GTS ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นชิล2ชั้นนั้นเพื่อนะก็จะเป็นชั้นบนสามารถที่จะปรับแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเจ้าตัวฟาโก้ตัวนี้นะครับลูกค้ามีของเดิมอยู่แล้วก็เอามาติดตั้งเพิ่มเติมให้มันดูเป็น Touring เต็มระบบนั่นเองนี่ครับ ถัดมา พอจะเป็น Touring แล้วเราต้องมีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็คือในส่วนของตัว Smart Bar นี่ฮะ ตัว Smart Bar ตัวนี้ทำจากเหล็กเป็นงานของ Panther นะครับ ทำตรงรุ่นให้กับ GTS คันนี้เลยโดยเฉพาะ ถามว่าทำไมต้องทำบาร์ นะครับให้กับ GTS เป็นลักษณะแบบหรือเป็นทรงนี้นะครับก็ตอบคำถามเลยคือเราอยากให้ชูตัว บาร์ยึดอุปกรณ์นะครับของคันนี้เนี่ยซึ่งเขาจะมีอุปกรณ์เสริมเนี่ยนะอยากให้มันล้อไปกับดีไซน์ของตัวรถนะฮะก็เลยออกมาทรงนี้ นี่ครับ เมื่อมีบาร์ smart bar ของ Panther ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะยึดอุปกรณ์ได้หลากหลายเลยโดยเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ผมเปิดฝาครอบซิลิโคนออกมา ตัวนี้เป็นฝาครอบซิลิโคน นะครับตัวใหม่เป็น item ใหม่ล่าสุดของCG นี่ครับ CG ก็จะเป็นชุดกล้อง จอชุด GPS พร้อมกล้องหน้าหลังนะครับ GPS นำทางพร้อมกล้องหน้าหลังนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันงานจะพรีเมียมมากๆแล้วก็ถือว่าอยู่ก็อะไรอยู่ top ตาราง ของบรรดา GPS นำทางมอเตอร์ไซค์ นะครับมาพร้อมฟังก์ชันอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออปชันเสริมในส่วนของตัววัดลมยางนะครับออปชันเสริมเรื่องของ รีโมทนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เพิ่มเติมที่จะสามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับ CG เขาได้นะครับแล้วก็จะมีจริงๆแล้วก็มีตัวชาร์จ USB ของเขาด้วยนะ CG นะครับแต่คันนี้ยังไม่ได้ใส่ให้นะ นี่ฮะ ใครอยากดูรีวิวเจาะลึกของหน้าจอของ CG ว่าทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วมันนำทางยังไงนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้เดี๋ยวเราส่งลิงก์ส่งคลิปให้ดูนะครับเราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยเดินสายเก็บงานให้อย่างดี นี่เลยนะครับ กลับมาที่บาร์นิดนึงก่อนว่าตัวบาร์เนี่ยนะครับ คันนี้เนี่ยที่เราบอกว่าทำให้พิเศษเนื่องจากว่าลูกค้ามีเป็นกระจกแต่ง นะกระจกมองหลังเป็นกระจกแต่งลักษณะคือเป็นตัวยึดแบบบูทแบบนี้นะครับเราก็เลยทำตัวขายึดล้อไปกับตัวบูทของกระจกแต่งนั่นเอง จะได้ดูลงตัวนะครับออกมาแล้วดูลงตัว ถัดมาครับก็จะเป็นสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟ PIAA นะครับรุ่น LPW 530 ที่กำลังเป็นที่นิยมเป็นไฟ PIAA ที่มาเป็น สองสีในโคมเดียวกันนะครับแสงเหลืองและแสงขาวในโคมเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะดูแสงดูอะไรอีกทีหนึ่งเลื่อนมาทางซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวสวิตช์รีโมท นะครับเป็นตัวรีโมทสวิตช์ควบคุมเจ้า CG ตัวนี้ ถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาในระหว่างที่เราขับขี่นะครับสามารถที่จะกดรับสายนะครับแล้วก็พูดโทรศัพท์ผ่านบลูทูธหูฟังที่หมวกกันน็อกได้นะครับรับสายวางสายเลื่อนหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอหรือแม้กระทั่งกดถ่ายรูป นะครับกดถ่ายรูปยามที่เราขับขี่ไปแล้วเราอยากบันทึกภาพเหตุการณ์นั้นๆนะครับความประทับใจนั้นๆหรือเหตุการณ์สำคัญก็สามารถที่จะบันทึกภาพได้โดยใช้ปลายนิ้วแปะแปะนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูเรื่องของแสง ดูโคมก่อนดีกว่าดูโคมก่อน นะครับชุดโคมก่อน ไฟเปีย LPW 530นะครับจะเป็นไฟเปียรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่มาพร้อม LED 2 สีในตัวเดียวกันเลยนี่ฮะ ผมถอดตัวนี้ให้ดูก่อนนะฝาครอบ จะเป็นฝาครอบรุ่น LPW 530 จะใช้กับ LP 530 ไม่ได้นะเพื่อนนะคนละทรง มันเขาเรียกอะไร ไซส์ต่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวล็อกจุดล็อกต่างกันนะครับที่ตัว body ของเขาเนี่ยเขาจะมี โลโก้ PIAA มาให้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ากรณีที่เราไม่ใส่ฝาครอบก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตประมาณนี้ นี่เลย ชุดไฟ PIAA นะครับติดตั้งอยู่บน clamp นะครับ นี่ฮะ clamp ล็อกอลูมิเนียม CNC พรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลย นะครับตัวนี้สามารถที่จะปรับองศาได้ง่ายตั้งไฟง่ายติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็ใส่กับ crash bar ได้หลากหลายขนาดเลยทีเดียวปึ๊บนี่เขาล็อกของเขาแล้วนะครับชุดไฟชุดนี้นะครับติดตั้งอยู่บน crash bar เป็นงานของ Panther ทำพิเศษให้ตามคำร้องเลยนะครับสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะครับว่าอยากได้ crash bar ทรงนี้นะครับ คือโจทย์มาก่อนอย่างแรกเลยคือชุดไฟเนี่ย ทางเจ้าของรถอยากได้ชุดไฟให้อยู่บริเวณนี้ไม่เอาบริเวณนี้นี่แบบนี้ไม่เอานะครับอยากให้อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อชุดไฟเนี่ยมันอยู่นอกตัวรถเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำเป็น cover เป็นตัวกาดป้องกัน ชุดโคมอีกชุดหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ทำเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆแขนนะครับออกมารับเขานะครับตัวนี้จุดยึดมีด้วยกันทั้งหมด3จุดหลักด้วยกันนะครับคือจุดด้านหน้าตัวนี้แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จุดที่2ตรงกลางนะครับแล้วก็จุดที่3ใต้ด้านใต้ นะครับด้วยวิธีการยึดแบบนี้ทำให้ตัว crash bar ตัวนี้ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว นี่ฮะ ยิงทรายอบสี powder coat ให้อย่างดี นี่เลย ถัดมา เดี๋ยวเราดูเรื่องของแสงปึ๊บ ดูด้านหน้าก่อนพี่เอิร์ธด้านนี้ดูจอ ครับ ระบบทั้งระบบเราต่อเข้ากับ ACC ให้เรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์กุญแจมานะครับแล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์อุปกรณ์ทั้งหมดทำงานปกติเลยนะครับตอนนี้นะครับเรียกว่าเราเปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับกล้อง CG ทำงาน Standby Mode ก็จะมาที่หน้าจอหน้าหลักแบบนี้นะครับสามารถดูกล้องหน้าได้นี่ฮะ กล้องหน้า อันนี้ลูกค้าอยู่ในระยะมือถือของลูกค้าเปิดบลูทูธแล้วอยู่ในระยะมันก็เลยดึงหน้าจอเข้ามาด้วยนี่ฮะปึ๊บ เปิดวิดีโอครับอันนี้กล้องหน้าครับ กล้องหลังครับนี่ ความคมชัดของเขาระดับ 4K นี่เลย หน้าเจาะหลัง หลังเจาะหน้านี่ครับเลื่อนได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับแต่ง ฟังก์ชันต่างๆปิดหน้าจอ ปึ๊บ นี่ฮะ ปรับแต่งฟังก์ชันและอุปกรณ์ต่างๆได้ที่ตัวนี้อย่างที่บอกครับถ้าใครอยากดูเรื่องของการเจาะ รีวิวเจาะลึกของ CG ทักเข้ามาครับเดี๋ยวส่งลิงก์ส่งรายละเอียดให้ ผมใส่ซิลิโคนปิด ซิลิโคนมีไว้ทำไมหลายคนถามมาซิลิโคนมีไว้ทำไมจำเป็นไหมจริงๆแล้วมันเป็น option เสริมนั่นเพื่อนนะคือถ้าเรารู้ว่าตัวรถเราเนี่ยจะต้องจอดตากแดดบ่อยมีไว้คุมหน้าจอเขาไว้แบบนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆแต่ถ้ารถเราจอดอยู่ในร่มจอดอยู่ในบ้านไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับไม่ได้ต้องไปตากแดดตากลมอะไรมากมายก็อาจจะไม่จำเป็นนะฮะนี่ฮะ พอเมื่อเราต้องใช้งานเราก็ถอดออกแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าหรือเก็บใส่เข้า U-box นะครับปิดฝานี่เรียบร้อยครับก็ดูสวยงามเลยทีเดียว ทีนี้เปิดไฟครับสปอตไลท์กดเปิดแล้วก็จะมีตัว M ตัวนี้เป็นโหมดนะครับโหมดมีให้เลือก3โหมดด้วยกันคือโหมด Standby เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นแสงขาวดูแสงครับพี่เอิร์ธครับ นี่เลย เอาคมๆนะครับแสงขาว กดอีกทีครับเราจะได้แสงเหลือง กดตัว M ตัวเดิมเลยเป็นโหมดวน นะครับแล้วก็กดอีกทีนึงก็จะได้แสงขาวเหลือง เป็นโหมดวน โอเคแล้วก็ปิด เลย โอเค ถัดมา ก็จะมาที่พระเอกของงานนะครับในวันนี้ก็คือจะเป็นชุดปี๊บอลูมิเนียม GIVI อิตาลีโดโลมิติ เจ้า GIVI โดโลมิติเนี่ยถือว่าเป็นปี๊บอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาที่สุดทาง GIVI เขาเคลมว่า ปี๊บเขาเบาที่สุดนะครับเนื่องจากว่าตัวปี๊บโดโลมิติเนี่ยนะครับที่ตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุการปั๊มนะครับขึ้นรูปชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อนะครับที่ฝาก็เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นคอลเลกชันที่อยู่ top ตารางของ GIVI เขานั่นเองนะครับขนาดความจุ 46 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้1ใบ นะครับนี่ตั้งเบาะพิงเรียบร้อยแล้ว นะครับเบาะพิงเป็นซิลิโคน นะครับแต่ซิลิโคนตัวนี้ไม่ได้นุ่มนะครับเอาไว้กันกระแทกชุดล็อกเฉยๆนี่ฮะเป็นตรงรุ่นนะครับจะเอาของรุ่นอื่นมาใส่ โดโลมิติได้ไหมอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเขาเรียกว่าเหลี่ยมเว้าของเขาเนี่ยเขาทำมาเพื่อโดโลมิติโดยเฉพาะ ตัวนี้มีรหัสย่อของเขาก็คือ DLM นะครับ DLM 46กุญแจจะเป็นสไตล์อิตาลีนะครับกุญแจให้มา2ดอกใช้แค่ดอกเดียวในการเปิดฝาและถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับเปิดสลัก เปิดจุกกันน้ำที่ตัว กุญแจนะครับไขกุญแจครับปลดล็อก ดึงสลักปึ๊บ นะครับแล้วก็ยกสลักชุดล็อกเนี่ยให้มันพ้นจากตัวตะขอเกี่ยวตัวแกนเกี่ยวของตัวฝาบนนะครับแล้วก็ยกฝาขึ้นได้เลย นี่ครับ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าปี๊บ GIVI อิตาลีนะครับแล้วก็ปี๊บแบรนด์ต่างๆเนี่ยภายในปี๊บจะไม่มี inner มาให้นั้นเพื่อนนะมันเป็น option เสริมนะครับก็จะเป็นงานดิบๆประมาณนี้เลยนะตัวโดโลมิติเขาจะมีตะขอเกี่ยวมาที่ฝาให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยเอาไว้ใส่เป็นตะข่ายเน็ตนะครับเขาจะมี option เสริมด้วยสามารถสั่งซื้อตะข่ายนะครับภายในเพื่อที่จะใส่ของกระจุกกระจิกได้อีกนะครับแล้วก็แผ่นรองการกระแทกตัวนี้ทาง GIVI ให้มาด้วยเลย นี่ครับ ปึ๊บปิดฝาครับ ใส่ตัวล็อกนะครับเกี่ยวแล้วก็กดลงนะ กรณีที่เราต้องการเอาตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับก็ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละไขกุญแจครับ กดล็อก เอาอาจจะแรกๆอาจจะต้องใช้อุ้งมือนะครับอุ้งมือกดไปที่ตัวสีเงินปุ่มกด นะครับกดแล้วยกปี๊บขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังแบบนี้ หลักการทำงานของเขาก็คือ นะครับตัวสลักตัวนี้นะครับตัวเว้าสลักตัวนี้จะเข้ากับเดือยของตัวถาด ที่รถ ถาดตัวนี้นะครับเป็นถาดรหัส E251 เป็นถาด monokey เป็นลักษณะ Universal นะครับวัสดุเป็นพลาสติก ABS นะครับมาพร้อมกับจุดยาง 4 จุด แบบนี้เลยใส่ได้กับกล่องรุ่น monokey ของ Givi ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ปี๊บอลูมิเนียมของ Givi ทุกรุ่นทุกคอลเลกชันใส่ได้เลยนะครับ เวลาเราใส่กลับนะครับก็ให้ตัวสลักตัวนี้ครับมันเข้าไปที่เดือยก่อน ครับอันนี้พี่เอิร์ธ นี่ ครับต้องดูด้านนี้ปึ๊บเข้า บางทีเรารีบเนี่ยมันอยู่เกยกันอยู่อย่างนี้ยังไม่เข้าเห็นไหม ต้องคอยตรวจสอบดีๆแล้วก็ลองยกเขาหน่อยเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะเป็นตัวนี้เป็นกล่องแบบปลดเร็วแล้วก็ล็อกเร็ว quick lock ปุ๊บล็อกเลย ล็อกเลยเรียบร้อยเลย ไขกดไขล็อกนะครับแล้วดึงกุญแจออก ปิดฝากันน้ำครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่า Givi นะครับทำมามีระบบ safety ของเขาเขาไม่อนุญาตให้ดึงกุญแจออกถ้าเราไม่ล็อกปี๊บ หรือไม่ล็อกกล่อง จะคิดคนละแบบกับแชทนะแชทอำนวยความสะดวกสามารถที่จะถอดกุญแจออกได้ในตำแหน่งที่เราปลดล็อกอยู่นะครับแต่ Givi มองว่า ควรจะล็อกปี๊บทุกครั้ง ก่อนออกเดินทางเพราะฉะนั้นไม่อนุญาตให้ดึงกุญแจออกถ้าไม่ล็อก ล็อกเรียบร้อยครับดึงกุญแจออกได้นี่ เรียบร้อยสนนราคา ชุดนี้ทั้งเซ็ตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น crash bar ชุดไฟนะครับอ๋อฟิวฮับ พี่เอิร์ธปึ๊บกดไงปึ๊บนี่ นะครับสำหรับคันนี้นะครับเราติดตั้งชุดฟิวฮับที่เรียกว่าเป็นกล่องฟิวรวมอุปกรณ์ไฟสำหรับเสริมแต่งนะครับเราจะมารวมไว้ที่นี่นะครับก็เรียกว่าช่วยแบ่งเบาภาระตัวแบตเตอรี่โดยเฉพาะแบตเตอรี่ของตัวเวสป้าเนี่ยเขาจะอยู่ตรงพื้นนะครับก็เวลาที่จะ ต้องการที่จะดูหรืออะไรก็แล้วแต่พื้นที่เขาจำกัดนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นการที่เราเอา fuse box มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะ service หรือดูฟิวของอุปกรณ์เสริมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเราทำให้ยกสำหรับเวสป้าคันนี้รุ่นนี้ใช้คำว่ารุ่นนี้แล้วกันเราทำให้สามารถที่จะยกออกมาได้เพื่อที่จะ service ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อ service เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะเก็บ วางไว้ตำแหน่งของเขาได้ที่กระเป๋าหน้าแล้วก็ล็อกได้ปกติเลย โอเคสนนราคารวมเซตนี้ทั้งหมดทุกรายการเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยเมื่อสามารถเข้าไปดูใต้คลิปนี้นะครับแล้วกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะลงราคาสินค้าแต่ละรายการไว้ให้แล้วก็รวมเป็นเซตให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ